นี่ครับ ดูน่าจะสุกแล้ว น่าจะสุกได้ที่แล้ว มากกว่านี้ไปก็คงจะ ไหม้แล้ว เรามีกระทะมีเตา เครื่องครัวก็เล็กน้อย ห้องนอนก็อยู่นั่น หนุ่มประจวบ ข้าวก็ใส่จานมาแล้ว นี่ยอดกฐินก็ไปเก็บมา นี่ครับ โอเคเดี๋ยวปิด แล้วเดี๋ยวมันจะไหม้ มันสุกแล้วแหละเดี๋ยวมันจะไหม้ อยู่คนเดียวกินคนเดียว เฟี้ยวไหมล่ะเธอ <laughs> คนเราต้องเอาชีวิตให้รอดจริงไหมครับเพื่อนๆชีวิตคนเราเอาให้รอดซะก่อน ก่อนที่จะไปพึ่งญาติพี่น้อง ขนาดว่าพี่น้องกันคลานออกมาด้วยกันนี่ก็ยัง พึ่งพาไม่ได้เลย เฮ้ยวันนี้กูยืมมึงสัก200สิ มันก็ยังไม่ให้ มึงไม่เป็นยาใช้เงินกูหรอกใช้คืนกูหรอก แต่เราไปยืมเพื่อนข้างห้อง ยืมสัก100 200หน่อยดิแต่เพื่อนข้างห้องเขามี น้ำใจให้เรา มันแปลกนะแปลกอยู่เหมือนกัน แปลกอยู่เหมือนกันว่า ทำไมคนข้างห้องเขาถึงให้เรา ทำไมพี่น้องยืมแค่300-400เขาไม่ให้เรา หรือเรายืมมากไปหรือเปล่า งงอยู่เหมือนกันนะครับ นี่ผัก ยอดกฐินแล้วก็ฝักกฐิน ครัวของผมมันก็เป็นแบบนี้แหละ เมียไม่อยู่ก็เป็นแบบนี้นะครับ เมียทิ้งไปตั้ง13 ปี15 ปีแล้วนะ ทิ้งไปแล้วนั่นก็ที่นอนของผม ร้านยังไม่ได้ปิด แม่ตายไปแล้ว ตายไป5 ปีแล้วผมทำกับข้าวกินเองทุกวัน เนี่ยแถมทำแบบนี้เลยเห็นไหม ใส่หม้อหุงข้าวแล้วก็ใส่ นี่มาเสียบปลั๊กตรงนี้ เตามี แต่ขี้เกียจ ดังถ่านเพราะว่า จุดถ่านเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราทำกับข้าวแค่นี้ นิดเดียวเองเนี่ยกินมื้อเดียวเองเนี่ยกินมื้อเดียวเนี่ย มื้อเดียวหรือสองมื้อเนี่ย มื้อเดียวหรือสองมื้อนี่แล้วก็ จบแล้วแต่นั่นถ้าเราเกิดเรา ติดเตาถ่านนะ โอ้เรื่องใหญ่เลยแหละครับ ซื้อถ่านมา20 บาท อย่างน้อยก็ต้องใช้ประมาณสัก10 บาท นั่น แต่ทีนี้ผมก็เลยไม่ใช้ เลยก็ต้องใช้เตากระทะไฟฟ้านี่ เตาไฟฟ้านี่หุงกิน เนี่ยอุ่นกิน เนี่ยทำกับข้าวกินนี่อร่อยนะครับนะ อร่อย เปลืองไฟฟ้าหน่อยก็ไม่เป็นไรครับ นี่ยอดกฐินของพวกเก็บมาให้ ข้าวไว้อยู่โน่นผมคดเอาไว้ตรงโน้น ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมที่เข้ามา คอมเมนต์นะ ใครไม่คอมเมนต์ก็ไม่เป็นไรขอบคุณจ้า ขอบคุณนี่ บอกไว้ก่อนนะเป็นปีกไก่นะ มันเป็นปีกไก่ ผมไม่ได้ไปซื้อเองนะ ผมให้เขาไปซื้อมาเป็นปีกไก่มาเป็นปีกไก่แล้วผมก็มาสับสับสับ แล้วก็ผัดใส่ ผัดใส่ไอ เนี่ยไอ พริกแกง แล้วก็ ใส่น้ำปลาใส่ ชูรส ใส่รสดีอ่ะใส่รสดีแล้วก็ใส่ เนี่ย ใส่เรียบร้อยแล้ว เริ่มจะเมาแล้วมันก็เริ่มจะพูด ไม่รู้เรื่อง แต่นี่อร่อยครับนะ อร่อย ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนจ้าน่ารักทุกคนนะครับ หม้อกระทะก็ไม่ได้ทำอะไรเตาก็ไม่ได้ทำอะไร แต่นี่ยิ่งมันทำอะไรใหญ่เลยเนี่ยจะโยนทิ้งอยู่นะจะให้ เขาไปโยนทิ้งอยู่นะใครจะเอาบอกเด้อ นี่ ตู้ข้าวเนี่ยไอ้นี่มัน เน่าอยู่แล้ว นี่ห้องก็อยู่นอนตรงนี้ ข้างหน้าก็อยู่นั่น ห้องน้ำมันนี่ครับ โอเค ขอบคุณเพื่อนๆทุกคน น่ารักทุกคนครับผม นี่ไอ้ที่เก็บไอ้พัสดุ เก็บไอ้พวกไอ้ข่าตะไคร้ใบมะกรูด เก็บไอ้พวกชูรส รสดี น้ำปลา อะไรแบบเนี้ย ก็อยู่ประมาณนี้แหละครับเพื่อน เป็นหม้อหุงข้าวเก่า ปลั๊กไฟก็อยู่ตรงนั้น เน่าแล้ว ปลั๊กไฟ <laughs> ก็ต้องใช้ไม้ตัวนี้นะครับ ไปตีปลั๊กไฟตรงนั้นให้มันปิดเปิด เพราะว่าผมพิการ ผมเดินไปไม่ได้ ที่ว่าจะไปตีตรงนั้น ไปปิดเปิดตรงนั้นไม่ได้ เนี่ยผมก็ต้องใช้ตรงนี้นะ โอเค ขอบคุณทุกคน เดี๋ยวผมไปปิดร้านก่อนนะ ปิดร้านแล้วผมค่อยมาอัปเดตชีวิตของผมให้ทุกคนดู สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกคนจ้า อ่ะ เดี๋ยวถ่ายก่อน นี่ เอาไอ้นี่ออก กับข้าวกินวันนี้นะครับเนี่ย